บัดนี้เฮาก็สิกลับเด้พี่บัดนี้ เบิดหม้องไปแล้ว
พี่น้องคะ เห็นบ่ คะน้าทะเลสวยๆ คะน้าทะเลค่ะพี่น้องคะน้าทะเลไปผัดน้ำมันหอยเพิ่นว่าแซ่บแซ่บ สวยสวยพี่น้องมามื้อนี้บ่เสียเที่ยวค่ะพี่น้องคะพุ่น มาพ้อกับทะเลสวยๆพุ่นสะพานเห็นสะพานใหญ่เด้ค่ะพี่น้อง ข้ามน้ำทะเลค่ะ อืม มาหยังมาทะเล มาเก็บหอยก็ได้มาเก็บปูก็ได้มาเก็บผักก็ได้พี่น้อง แม่เลื่อนพาไปแม่เลื่อนพาไปมามื้อนี้มาสองสาว ดาวค้ำฟ้าค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ค้ำฟ้าค้ำฟ้าค้ำฟ้าแม่นบ่น้องหลาเอาโบกมือใหญ่ๆ
จ้า <laughs> ดาวดาวข้ามฟ้า
<laughs> ดาวค้ำฟ้าค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะมาส้มสวยๆงามๆอยู่ตรงนี้นะคะ